เฮ้ยเอาว่ะดูดีดูดี อ๋อ เฮ้ยเสียงแลดูชิวเสียงแลดูชิว
ทำไมแปลก
เนี่ยแหละเหมาะเลย เหมาะแก่การเขาบอกว่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ เราจะมาเป็นนักตกปลามืออาชีพด้วยกันอ่ะลุย อะไรเนี่ยอ่านไม่ทันไปไปไปกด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  เฮ้ยไอโคดี้ไปไหนละเอ้า อ๋ออันนี้เขาบอกว่า visit ป่ะ เอาเฮ้ยมีเคมด้วยว่ะมีเคมตังว่ะเคมตังก่อนเลย เฮ้ยดูดีว่ะต่อต้นอ๋อ เฮ้ยนี่เขามีจุดให้ดูด้วยว่าเราต้องไปจุดไหนดีอย่างเงี้ยเล่นง่ายปะ บ้านของรูดี้ปึ๊บ เรามาเจอบ้านของรูดี้แล้วครับต้องมาคุยกับ นี่ก่อนอ๋อมาสมัครเป็นนักตกปลาก่อนเหรออ๋อต้องหาไอ้นี่ก่อน หาเบ็ดก่อนเฮ้ยเราได้เบ็ดแล้วเอาเรื่องนี่ไง ปึ๊บ ไปไปไปรีบเลยรีบเลย ในที่สุดเราก็ได้เบ็ดแล้ว ได้เบ็ดแล้วยังไม่จบอีกเนี่ย เขาบอกว่าต้องหาปลามา3ตัวไป เฮ้ยเอาว่ะผมได้ภารกิจมาแล้วผมต้องไป ตรงภารกิจ อ๋อนี่ไงอ๋อเอาเรื่อง
ในเมื่อเขาทำภารกิจเราก็ไปตกปลาของเราดีกว่า
อ้าวทำไมอ่ะ ต้นไม่มีภารกิจเหรอ
ผมทำภารกิจ ผมเล่นมาแล้วไง
อ๋อเอาว่ะผมไปทำภารกิจก่อนตอนนี้ต้องไปหาปลา3ตัวครับ นี่ไงเจอเอาเฮ้ยเฮ้ยตกน้ำโอ้โหเอา เอา เอาเฮ้ยเดี๋ยวเขาให้ตกปลาไม่ให้ลงไปหาปลาอ๋อให้ตกตรงนี้ อ๋อโอเคปึ๊บจอนเบ็ดมับเข้าไป เฮ้ยเราต้นตกตรงไหนอ่ะแล้วทำไงอ่ะถ้าเกิดเราเอาปลาขึ้นแล้วอ่ะปึ๊บเอาปลามันไม่ได้ว่ะ ปึ๊บเอาใหม่เอาใหม่ เขาบอกว่าให้เราดูปึ๊บเฮ้ยมีฟองมีฟอง เฮ้ยดึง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  ดึงว่ะดึงว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาหลุดโอ้จบแล้วเฮ้ยแต่ต้นมันมีแสงขึ้นด้วยว่ะ โยนใหม่โยนใหม่ เฮ้ยปึ๊บเอาว่ะเฮ้ยแล้วเรากดดึงขึ้นยังไงวะเนี่ย
ก็กดให้มันอยู่ระหว่างสีเขียวแหละพี่
นี่ไงอยู่สีเขียวแล้วอ่ะ
ตลอดนะให้อยู่ตลอดนะ
ได้แล้วปลา1ตัวครับ ไป เฮ้ยเอาว่ะดูมีทรงว่ะดูมีทรง เอาเรื่อง
ทรงโจรอ่ะพี่
ไม่ใช่ทางโจร เฮ้ยมีคนจะชวนไปกลางทะเลเดี๋ยวผมทำ quest อยู่ ทำ quest แป๊บเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเดี๋ยวทำ quest แป๊บผมต้องเอาปลา3ตัวไปให้กับลูกพี่ผมก่อน ที่ผมเขาให้ไปหาปลา3ตัว ขอเคลียร์ปลา3ตัวก่อน เอาโทรศัพท์เข้าโอ้โหโทรศัพท์เข้าปลาหลุดเลย โอ้จบแล้ว เอาว่ะเฮ้ยมันตกยันมืดเลยเนี่ยตอนนี้มืดแล้วอะ เออเอาเรื่อง ตกเสร็จแล้วลูกพี่เดี๋ยวเอาปลามาส่งก่อน อ๋อ ปลา เอาครับเอาปลามาส่งครับ อ๋อเอาปลามาส่งเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าให้ เอาไปไอ้นี่ต่อ ให้ไปรับงานไปรับงานต่อ ไปรับงานกับพ่อค้าปลา เรื่องอ่ะสวัสดีครับพ่อค้าปลาอ๋อปลามาขายเหรอ อ๋อโอเค เอ้ยเอาว่ะเอาปลามาขายว่ะ เฮ้ยขายหมดเลยอุ้ยเราได้ปลาตัวใหญ่มา1ตัวด้วยมีตัวเล็กตัวหนึ่ง ขายหมดขายหมดเออรายได้เข้ารายได้เข้ารวยแล้วเราจะรวยแล้ว170ว่ะ อ๋อ เอาว่ะเราขายปลาเสร็จแล้วครับเราวิ่งไป รับงานตะลุงต่อ มา เออช่วงนี้งานชุกชุมงานชุกชุม สวัสดีครับสวัสดีครับลุง ผมไปขายปลามาเรียบร้อยแล้วครับลุง ลุงบอกเฮ้ยมันมีร้านอีกร้านหนึ่งร้านใหญ่เลย อ๋อร้านขายเรือเอาเรื่อง เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยลุงบอกลองไปดูร้านขายเรือน่ะไปซื้อเรือเพื่อจะได้ออกทะเล เฮ้ยมันทำไมมีหลายอันแท้ โอ้ มี3 quest เลยเหรอขอไป quest นี้ก่อนละกัน เข้ามา เจอกับอะไรเนี่ย เฮ้ยมีร้านขายฉมวกด้วย เอาแล้วไงต่อ เอาเรื่องว่ะเอา quest ต่อ แล้วต้นทำหมดแล้วเหรอเนี่ย
เห็นราคาเรือแล้วก็จบ
ราคาเรือเหรอแม่แพงเหรอ เฮ้ยอันนี้มีอัปเกรดที่เล่น แบบ block code ไหม block code มันคืออะไรครับไม่เคยเล่นเลย แบบ block code ไหมเล่นแบบ block code คืออะไรครับแบบ block code เฮ้ยมีฉมวกด้วยว่ะต้นมีวอลมีอะไรด้วย เราเอาอะไรดีอ่ะ นี่ดีกว่าเราเอา speed อ่ะอันไหนดี เราอย่าเพิ่งซื้อเลยดีกว่าเราเก็บเงินไว้ก่อนเพราะเรายังไม่รู้ว่าซื้อทำไมเอ้ยนี่มันมีฉมวกด้วยว่ะเอาฉมวกไปไหม อุ้ยฉมวกอย่างแพงเลยพันกว่าโอ้โห ไม่รุ่งละเว้ยเว้ย อ่ะอันนี้ร้านขายของใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูอันนี้ต่อ ต้นไปไหนเนี่ยอ๋อปลามาขาย
ขายของ
อ๋อ เอาว่ะเฮ้ยดีว่ะเนี้ยเราเป็นอาชีพสุจริต เฮ้ยปึ๊บ อันนี้คือร้านอะไรเดี๋ยวแวะมาดูอ่ะ ปึ๊บ
อืม
เนี่ยเราควรที่จะมีอาชีพสุจริตแบบนี้แหละเอ้าอันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยได้หอกมาอันนึงหอกสมิง เขามีเรือโอ้ยเรือพันกว่าว่ะ
พอซื้อเรือไหมเนี่ย
ตังค์ยังไม่มีเลย <laughs> มีอยู่170 บาทเนี่ยเรือต้อง2,000 กว่าเนี่ยโอ้โห โอ้โหดูดีเรือมันอย่างแพง อ่ะโอเคอย่างน้อยเราได้หอกสมิงฟรีมาหนึ่งอันก็โอเคละ ไปครับไปต่อไปต่อ อ้าวแล้วเราไปไหนต่อเมื่อกี้เราดู อ๋อตรงนู้นเรือยอชต์เหรอเออไปดูดิ อ๋อ
เราค่อยๆเติบโตไปเรือเราอะ
ใช่ไหมเราค่อยๆเติบโตตอนต้นมีเรือยังอ่ะ
ซื้อเมื่อกี้นี่
เอาเฮ้ยซื้อแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวผมขอไปด้วยเดี๋ยวขอเข้าทำ quest อันนี้ก่อนอควาเรียมเนี่ย ผมวิ่งให้ครบก่อน เฮ้ยมันมีหลาย tier ว่ะ เอา tier หนึ่งก่อนแล้วกันนะอควาเรียม เอาเรื่อง โอ้โหแล้วเราเข้ามาทำเพื่ออะไรวะเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย tier หนึ่งเนี่ย เข้ามาทำเพื่ออะไรเนี่ย วันนี้มี quest ตรงนี้อ๋ออันนี้ของปลา เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยนี่มี claim reward ด้วยเออเอาว่ะ นี่อะไรอ่ะ redeem อ๋อโค้ดนี่อะไร ของป้า อ๋อ
มาแล้วกลางทะเลแล้ว
เฮ้ยไปด้วยนี่รอก่อนรอก่อนรอก่อนไปด้วยไปด้วย